โมเดลรถถังคันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเยี่ยม ทุย สวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่เกม War Thunder กันแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยก็อยู่กับผมเหมือนเดิมครับกับผม Nontakan N.S. นะครับซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าในวันนี้เนี่ยเราจะมาย้อนยุคนะครับเกี่ยวกับเครื่องบินครับช่วงในช่วงของสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครับแล้วลูกกูจะกระโดดลิ้นทำไมนะฮะและนี่ก็คือเครื่องบินในช่วงของสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครับแล้วก็เป็นทางด้านของสหภาพราชอาณาจักรประเทศอะไรวะเครื่องบินของฝั่งสหราชอาณาจักรนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าสวยงามนะครับตำนานสงครามโลกครั้งที่หนึ่งกับเครื่องบินรุ่นนี้นะครับไปลุยกันเลย Let's go โอเคตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับโอ้สุดยอดกล้วยทอดสองถุงโอเครู้สึกว่าบรรยากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยครับอย่างที่ผมบอกมาแล้วเนี่ยโมเดลรถถังคันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเยี่ยมทุยทูสองสู้สู้ไม่ใช่ถูนี่ว่ะโอ้โหแม่งแสบตาแสบยายเลยอ้าวอะไรวะลูกหมดแล้วเหรอเติมลูกดิเย็ดเคเติมลูกดิชาราชอาณาจักรโอ้โดนโดนพลปืนหลังมันยิงเว้ยเอ้ยเอ้ยไปไหนล่ะทิศทำไมนี่ไฟไหม้วะเอ้ยเคียววู้ที่จริงมันต้องมีบอลลูนด้วยนะเนี่ยเสียดายไม่มีบอลลูนนะครับมันมันมาหาเราวะเหยียดเคมันจะยิงกูนี่ว่ามึงจะยิงกูเลยเหรอฮะมันดุร้ายอะไรขนาดนี้อุ๊ยอุ๊ยอะไรอะใครตอดข้างหลังอะเขาเป็นใครหืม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 เอาดิโอ้ยแม่งแอซิดเว้ย Holy shit ยิงโคตรยากยากโอ้โหแม่งแสบตามากเลยไอ้สัสมึงทำอะไรของมึงวะมาเยอะไม่กลัวกลัวชนกันเองนั่นแหละโอ้โหตอนนี้ครับเรามองไปที่ห้องเครื่องแล้วก็ได้พบกับอะไรบางอย่างนะรู้สึกว่ามึงจะอ๋อโอเคมันต้องใช้กล้องส่องทางไกลนะครับซึ่งเป็นสมัยโบราณโบราณเลยนะในการที่เราจะซูมเล็งในแต่ละตำแหน่งเนี่ยต้องบอกเลยว่าสมัยก่อนเนี่ยสุดยอดจริงๆเลยนะสำหรับเสืออากาศนะครับอ๋อเอาละโอเคกูจะเล็งรับไหนดีเนี่ยข้างหลังก็เริ่มมาแล้วนะ สุดยอด ฟาคอน Kill him โอ้ขาดท่อนเลยจ้า ไปดูใกล้ๆเหรอเว้ย เย้ I love you โอ้โห แม่งซัดกันนัวเนียเลย อ้าว แล้วมันบินตามหลังภาษาเลยดู โดนยิงตาย เอ้ย ลำนี้ ลำนี้ I love you baby I need you มึงทำเพื่อ อ้าว แล้วกูได้ทีมเวิร์กได้ไงวะเนี่ย งงเลย อ๋อ หยุดแค่ว่ะ แต้มแม่งสูสีมากตอนนี้ ต้องยิงมันให้ร่วงครับ Yeah I love you what the fuck I love you baby อ้าวไฟไหม้ได้ไงวะ Yeah I love you I love you โอเคครับ เอาเป็นว่าเอาไว้เรามาพบกันใหม่คลิปหน้าดีกว่าครับ รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยผมไม่ไหวแล้ว โคตรง่วงเลย แต่ว่าก็ต้องเล่นช่วงนี้แหละ เพราะว่าถ้าเกิดเล่นช่วงอื่นเนี่ย มันจะจับคู่นานมาก โอเคครับ ไม่เป็นไรครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ ก็ใครที่ไม่กดติดตามฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ ไว้เจอคลิปใหม่ แล้วก็ จะมีอะไร ใหม่ๆนะเข้ามาให้ดูกัน โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน